เดี๋ยวเราจะมาทำภาพนะคะ กล่อง กล่องลูกบาศก์นะคะ กล่องลูกบาศก์ด้วย Shape Effect นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเลยให้นักศึกษาแทรก shape เข้าไปก่อนนะคะ ที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้นักศึกษากด Ctrl Shift ไว้ค่ะ อ่ะ เพื่อที่จะให้ทุกด้านนะคะ มันเท่ากัน นะคะหรือนี่ตอนนี้ได้สี่คูณสี่จะเอาใหญ่กว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ แล้วเราก็กดทำสำเนาสามอันนะคะ Ctrl C หนึ่ง สอง นะคะ ได้มาสามอัน เสร็จแล้วก็เลือกภาพมาใส่คลิกที่ Fill เลือก Picture นะคะ เลือกภาพจากออนไลน์ก็ได้หรือในเครื่องก็ได้ อาจารย์มีรูปเยอะเลือกจาก ในเครื่องแล้วกันนะคะ มารูปสีสดๆเลย อืม อ่ะมารูปสัตว์นี่แหละ น่ารักดี อ่ะ ก็ใส่รูปเข้าไปนะคะ เลือกกี่ทีก็ยังเป็นเธอนะคะ ยังได้รูปแมวทุกครั้งเลย ดูน้องแมวยังไงก็น่ารัก อ่า นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ Shape Effect นะคะ ซึ่งจะมีภาพอยู่สามเซตที่จะทำได้นะคะ นี่ก็คือเซตที่หนึ่ง นะคะ เซตที่หนึ่งอันนี้ เซตที่สองอันนี้นะคะ แล้วก็เซตที่สามอันนี้ อ่า ความแตกต่างก็คือความจุดเด่นของเราเดี๋ยวเราจะมาทำทีละเซตแล้วกันนะคะ อันที่หนึ่งเราเลือกอันนี้ก่อน สอง เรียงกันเลยนะคะ สาม มันก็จะเป็นฝาปิด เอามารวมกัน อ่า เดี๋ยวเราก็จะมาเอาขอบสีฟ้าออกแล้วก็มาใส่เป็น แรงเงาแทนนะคะ เพื่อสร้างมิติให้กับภาพ ให้มันกลมกลืนนะคะ เสร็จแล้วก็กดทุกชิ้นเลยแล้วก็กด Ctrl G กรุ๊ป เราก็จะได้นะคะ รูปบาศก์ที่ติดกันแบบนี้ รู้สึกจะไม่ค่อยตรงเลย อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำอีกสักลูกหนึ่งนะคะ อ่ะกด Control เอ้ยขอโทษค่ะ กดชิปค้างไว้ กดชิปค้างไว้แล้วก็วาด ทำอีกสองชิ้น เสร็จแล้วก็ใส่ภาพลงไป เดี๋ยวจะเอาขอบออกเหมือนเดิม เสร็จแล้วเราก็จะมาเลือก Shape Effect กันนะคะ เลือกเซตที่สอง เลือกเซตที่สองน่าจะเป็นเซตนี้ นะคะ อ่าเราก็จะได้รูปบาศก์มาอีก เราก็มาใส่ Shadow นะคะ ให้กับแต่ละด้าน เลือกอันไหนก็ได้นะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็กด Control กดเลือกคลิกทั้งสามชิ้นกด Control ค้างไว้นะคะ ก่อนที่จะคลิกเลือกแล้วก็กด Control G มันก็จะกลายเป็นรูปเต๋านะคะ อ่า แบบนี้ ให้เห็นว่า แต่ละเซตที่เราเลือกนั้นมัน แตกต่างกันยังไงนะคะ นี่ นะคะ เหลืออีกอันหนึ่ง คลิกผิด อ่ะหนึ่งสองสาม เสร็จก็มาใส่รูปเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วก็ เอาเดี๋ยวเชฟเอาตอนกรอบออก เลือกอะไรผิดนี่ อ่ะเสร็จก็มาใส่เอฟเฟกต์ Shape Effect นะคะ เซตที่สาม จะเป็น ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ที่มัน ปิดกันได้พอดีนะคะ เสร็จก็มาใส่ Shadow แล้วก็เลือก กด Ctrl ค้างไว้เลือกวัตถุทั้งสามแล้วก็ กด Ctrl G นะคะเราก็จะได้ ลูกบาศก์นะคะ เอาไว้ตกแต่ง เนี่ย ในแต่ละแบบเราสามารถที่จะทำเหมือนกันเพื่อให้มัน ไปในทิศทางเดียวกันนะคะประกอบขึ้นมา แต่อันนี้ทำให้ดูเฉยๆว่า แต่ละเซตนั้นออกมาแล้วมันจะออกมาในลักษณะไหนมันจะหันไปยังไงมันอธิบายไม่ได้มันต้องทำให้ดูนะคะอ่ะอันนี้เป็นเวิร์กช็อปที่ยี่สิบสองนะคะ เสร็จแล้ว